พร้อมเปล่า เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวกัน วันนี้เราจะไป OHIO กันนะโกโก้โกโก้
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Portage Park แล้วนะคะ อยู่ที่ Akron OHIO ไม่แน่ใจว่าออกเสียงผิดหรือเปล่า ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยอุ้ยตอนนี้บรรยากาศที่นี่วันนี้วัน Labor Day วันแรงงาน เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังนะคะว่า น้ำเนี่ย มันเออ มันสวยอะตรงนู้นน่าจะมีเรือให้เช่าประมาณนี้ค่ะ นี่คนเขาก็มาขึ้นเรือกันตรงนี้ แล้วก็มา นี่มีครอบครัวมาย่างกันตรงนี้ อันนี้แหละก็คือวิถีชีวิตของฝรั่งเนาะที่เขาอยู่ที่นี่กัน แล้วเขาก็เนี่ยมากันเป็นครอบครัวมาปิกนิกกันใน park แบบเนี้ย คือ park นี้ค่อนข้างดีมาก ค่อนข้างใหญ่มาก OHIO เป็นเมืองที่มี park เยอะมากอุ้ยตรงนี้เหมือนออกไปข้างนอกได้อีกนะ ดูสิ ทุกคนเห็นไหม ตรงนั้นน่ะ มันเหมือนออกไปได้อีกอะจริงๆ โรงแรมที่เราอยู่เนี่ยเขาก็มีคายักให้ให้มีเรือให้พายนะ แต่ว่า ไม่ค่อยอยากพายเท่าไหร่ เรามีเวลาน้อยอะวันนี้เดี๋ยวเราจาก park เนี่ยเดี๋ยวเราไม่แน่ใจว่าเราจะพาโกโก้ไป dog park หรือเปล่า หรือเป็น park สำหรับน้องหมา แล้วเราก็จะไปจะไปเที่ยวเมืองต่างๆของ OHIO กัน แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะไปที่ไหน ยังไงก็ติดตามกันนะจ๊ะ แต่ถ้าเดาไม่ผิดนะ ตรงนี้เหมือนจะเป็น trail หรือเราก็จะสามารถเดินป่าตรงนี้ได้ เพราะมีทางให้เดินไป ดีมาก ๆ เลยอะ อากาศสดชื่นมาก ๆ OHIO แบบต้นไม้เยอะมาก ดูสิ ดูสิ อันนี้คือวันแรงงานนะทุกคน คนดูชิลมาก
อ๋อ Asian Plaza Bill you see?
อ๋อ it's a plaza.
อุ้ยน่ากินมาก ร้านนี้คิวเยอะมากคิวงาน Two, two, please.
ไอ้ไอ้นั่นอะไอ้อะไรผ้าคีริ้ว
เอาว่าเดี๋ยวไปถ้าคิริวมาแล้วไง No, this one. This one, one more. Yeah.
ขนมจีบ
Oh, one more. Yes, one. ดักบันเหรอ เออดักบันนี่ นี่คือซาลาเปากับกับเป็ด กินแค่เป็ดก็พอ
How you feel?
ข้าวสตีนไก่ มาโคโก้มา โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ไปอยู่ที่ Asian อ่าเหมือนจะเป็นโซนที่มันมีแบบร้านเอเชียเยอะๆนะ เมื่อกี้เราเพิ่งไปกินติ่มซำกันมาร้านติ่มซำถ่ายไม่ทันจริงๆเพราะมันหิวมาก อาหารลงมาปุ๊บก็หมดเลย เดี๋ยวจะพาไปเดินดูเมืองรอบๆกันนะ พาน้องโกโก้มาชิมช็อป เย้ จริงๆในเมืองของ OHIO เนี่ยที่อยู่เนี่ยคือเมื่อวานเมื่อวานเอ่อเมื่อเช้าเราอยู่ที่เอคอนเอเกิลแต่ว่าวันนี้เรามาอยู่ที่คลีฟแลนด์นะคะ อยู่ที่เอ่อคลีฟแลนด์ OHIO คือจริงๆเนี่ยมันเป็นเมืองที่เหมือนแบบเราไม่เห็นคนเดินเลยอะมีใครเห็นคนเดินไหมเห็นไหมเนี่ย เนี่ยคือเมืองของเขาทุกคน และเนี่ยมันคือแบบเหมือนเราไปที่ร้านอาหารเมื่อกี้คนเต็มเลยนะ แต่มันเหมือนคนที่เนี่ยเขาเขาออกจากบ้านปุ๊บ แล้วเขาก็อาจจะไปกินข้าวแล้วก็กลับบ้านเลย คือมันไม่มีการ socialize หรือไม่มีการที่แบบมาเดินข้างถนนอะไรอย่างนี้เลยอะ่ะ คือก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ไอ้ที่มาเดินอยู่ตรงนี้เนี่ยมันอันตรายหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวอยากจะพาให้ไปดูตรงถนนหลักนิดนึงว่ามันมีคนเยอะไหม เนี่ยและนี่คือที่เราอยู่ค่ะ Asian Town Center Cleveland Ohio นะ เนี่ย น้องหมายังไม่กล้าจะเดินเลยไปะไปดูกันว่าข้างหน้าเนี่ยมันเป็นยังไง เนี่ย โอเค testing room เดี๋ยวขอดู เดี๋ยวขอไปดูนู้นก่อนเนาะว่าข้างหลังเป็นยังไง The Great Room น่าจะใช่ น่าจะอยู่ตรงนู้น หมาไม่มี มีแต่วัว หรือปะแพะ
นั่นน่ะสิ
นี่ไง นี่คือ นี่คือองุ่นใช่ไหม Are those grapes? เนี่ยองุ่นได้องุ่น โอเคเรากำลังจะเดินเข้าไปในห้อง tap room Wait to stay เนี่ยค่ะ บ้านแถวนี้เขาก็จะเป็นกันแบบนี้เลยอะ ไม่ค่อยมีออกใครออกมากัน เดี๋ยวเราจะพาเขาไปเดิน ก่อนที่จะกลับบ้านนะ มา go go let's go ดูนะคะ ดูวิวตอนเช้า อันนี้ตอนประมาณ แปดโมงเช้า แสงตรงนี้ คือสิ่งที่มันแปลกอย่างหนึ่งอะที่เห็นคือ มันไม่มีคนเดินข้างนอกบ้านเลยนะ เขาบอกว่ามันแล้วแต่ area คือกิฟก็เพิ่งมา OHIO เนี่ยเป็นครั้งที่สอง ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเราอะต้องจองบ้านใน area ไหน ซึ่งกิฟเคยอยู่แคนตันมาแล้ว เคยอยู่คลิฟแลนด์มาแล้ว เราก็เลยแบบ เออ ลองดูแอคแรนดูว่ามันแบบเป็นยังไง เราก็เช่า Airbnb มา เพราะว่าเนื่องจากเรามีน้องหมาเนาะ เรามีน้องหมาเราก็ต้องเลือกเลือกที่ที่แบบเขา friendly คือให้ให้น้องหมาเข้าไปพักได้อะไรอย่างเงี้ย บางทีทางโรงแรมจะยาก แล้วโกโก้คือเขาไม่ได้ฝึกที่จะแบบเหมือนจะชิงช่องหรือจะทำธุระในในห้องได้อะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะชินกับพวกหญ้าอะไรพวกนี้กิ๊บก็เลยจะมาเช่า Airbnb ทุกคนรู้ไหมคะว่าบ้านหลังที่กิ๊บอยู่กิ๊บให้ทายว่า เจ้าของเขาซื้อมาเท่าไหร่ บางคนอาจจะงงใช่ไหมว่าเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยหนึ่งล้านบาทสองล้านบาทเนี่ย ในกรุงเทพเราอะจะซื้ออะไรได้บ้าง แต่ว่าเงินหนึ่งล้านบาท ที่เนี่ย ที่อเมริกาเนี่ย มันสามารถซื้อบ้านหลังแบบนี้ได้นะทุกคน บ้านหลังที่กิฟอยู่เนี่ยคือหลังนั้นนะ หลังที่มีรถสีขาวจอดอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ หลังเนี้ย หลังเนี้ยเห็นไหมเนี่ยหลังเนี้ย หลังนี้เนี่ย บ้านเนี้ยราคา ที่เมื่อวานลองเปิดอินเทอร์เน็ตดู เขาซื้อมาประมาณสองล้านกว่า เนี่ยค่ะ บ้านสองล้านอะบ้านสีฟ้านี่กิฟให้ได้ กิฟให้กิฟคิดว่าน่าจะไม่เกินแบบ น่าจะไม่เกินล้านนึงอะ มันคืออาจจะขึ้นอยู่กับ area หรือเปล่า คือกิฟก็เลยถามคนแถวนี้ว่าย่านที่เขาเจริญจริงๆอะเขาอยู่ตรงไหน เขาบอกว่าน่าจะอยู่แถวแถวประมาณแจ็กสัน OHIO ซึ่งกิฟก็ยังไม่เคยไปไง คือเราก็ลองลองหลาย ๆ ที่เนาะ เราก็ถามเขาว่า เฮ้ย ทำไมอะ ทำไมคนแถวเนี้ยเขาไม่ค่อยออกมาข้างนอก ไม่ค่อยมาเดินเล่น ไม่ค่อย ไม่ค่อยมาทำอะไรกันเลย <laughs> ทำไมคนถึงไม่ออกแบบ ออกจากรถไปซื้อของกินกลับบ้านกลับกลับรถเลย ไม่มีการออกมาแบบเดินเล่นดูดิว่าสวนสาธารณะเขา เขาเงียบแล้วเขาสวยแค่ไหนอะ แต่มันไม่มีคนเดินอะทุกคน แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย สามเมืองเราที่กิฟไปมันเป็นแบบนั้นอะ เออกิฟอาจจะแบบไปผิดที่หรือเปล่าเนี่ยกิฟก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าเนี่ยแหละค่ะ OHIO ของกิฟ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่สามเรากำลังเดินทางกลับบ้านกัน วันแรกเนี่ยก็ใช้เวลาเดินทางมาจากแมริแลนด์ประมาณสัก หกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงเนาะ ไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดชั่วโมงประมาณหกชั่วโมงค่ะ เพราะว่าอาจจะต้องแวะให้โกโก้ได้แบบ พักเดินเล่นอะไรบ้างนิดหนึ่ง เนี่ยค่ะประมาณหกชั่วโมงขับรถมา แล้วก็วันแรกเราก็ทำบาร์บีคิวกินกันที่บ้านเหมือนแบบ ปิ้งย่างเกาหลีอะไรอย่างงี้กินที่บ้าน วันที่สองเราก็ไปตะลุย Asian Town แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยคือแบตกิฟหมด <laughs> แบตกิฟหมดทุกคน และอีกอย่างหนึ่งคือกิฟก็ไม่กล้าที่จะแบบไปเดินถ่ายอะไรแบบเนี้ยเยอะด้วยอะเพราะว่าเราก็กลัวเนาะ เราก็ไม่รู้ว่า อะไรเป็นยังไง แล้วก็กลับมาก็ ซื้อข้าวทานที่บ้าน ก่อนกลับบ้านก็จะแวะที่ไร่ไวน์ ไปดูบรรยากาศสวยๆ จริงๆ OHIO เนี่ย คือเขามี park เยอะมากเลยนะคะ เขามี park ที่แบบอุดมสมบูรณ์แล้วมันก็ดีมาก มันดีสำหรับหมา มันดีสำหรับคน มันดีสำหรับครอบครัวที่จะมาปิกนิกกัน ถ้าพูดถึงธรรมชาติเนี่ยกิฟว่าเขาได้เต็มที่เลยอะ แต่ว่า กิฟขออนุญาตกลับดีกว่านะ กลัว ไป เราก็กลับดีกว่า เนี่ยแหละค่ะ คือถ้าใครรู้แหล่งเที่ยว OHIO อะไรยังไงก็ ทักกิฟมาได้นะ เพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่า นอกเหนือจากเนี้ย เราควรจะไปที่ไหน เราควรจะทำอะไร มีที่อะไรสำหรับน้องหมามั่ง มีที่อะไรสำหรับ เออ คนให้ไปเดินเล่นมั่ง เออ วันนี้กิฟขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ขอตัวไปเตรียมตัวกลับบ้านก่อน พรุ่งนี้ต้องทำงานละ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
No, no entiendo nada. Con palabras no español. Me encanta.
ข้างหน้านี้เลยนะ อืม เนี่ยเก็บ